เออพ่อแม่พี่น้องเฮ้อวันนี้อีพาไปชมวัดโพธิ์ใหม่สักนิด เห็นว่าเขาอีจัดห่านบุญใหญ่ห่านควังลูกนิมิตอ่ะ วัดโพธิ์ใหม่ตำบลท่าขนานอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
It's a wedding. We're having a wedding.
สวัสดีครับวันนี้มีโอกาสพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศของวัดโพธิ์ใหม่วัดโพธิ์ใหม่ตำบลท่าขนานอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับพี่น้อง นะครับบริเวณวัด
Wow.
จะเห็นได้ว่ามีวิวทิวทัศน์สวยงามมากครับวัดโพธิ์ใหม่อยู่ติดกับริมคลองนะครับอยู่ติดริมคลองอยู่ติดสะพานนะครับมีบรรยากาศที่สวยงามสดใสมากนะครับเห็นไหมครับจะเห็นว่าริมคลองนะครับ
Wow.
สวยมากครับวัดโพธิ์ใหม่ช่วงนี้เขากำลังเตรียมการหานควังลูกนิมิตครับวัดโพธิ์ใหม่ตำบลท่าขนานอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชเตรียมการเรื่องห่านควังลูกนิมิตนะครับซึ่งเป็นห่านบุญใหญ่ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนักบุญทางไล่ทั่วประเทศมารวมทำบุญกันได้นะครับกำหนดจัดห่านควังลูกนิมิตวันที่เจ็ดถึงสิบห้าสิงหาคมเจ็ดถึงสิบห้าสิงหาคมนี้นะครับมารวมทำบุญกันได้นะครับช่วงนี้กำลังเตรียมการเตรียมห่านนะครับอ่านี่วันที่เรามาถ่ายทำวันนั้นก็คนตกหนักนิดหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังจัดเตรียมการห่านบุญใหญ่เลยครับฟังลูกนิมิตวัดโพธิ์ใหม่ตำบลท่าขนาน อำเภอ เชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช อย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้องนักบุญทั้งหลายมารวมทำบุญกันได้นะครับกับห่านบุญใหญ่ ห่านฟังลูกนิมิตวัดโพธิ์ใหม่ตำบลท่าขนานอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช ด้านนี้ก็เป็นโซนของร้านค้านะครับเป็นโซนของร้านค้า ได้ข่าวว่าร้านค้ามาออกบูธกันมากมายนะครับนี่จะเป็นอ่าเป็นโดมทางเดินของร้านค้านะครับด้านข้างซ้ายขวาจะเป็นร้านค้าตรงกลางนี้เป็นโดมทางเดินนะครับมารวมบุญมาเที่ยวห้านกันได้วัดโพธิ์ใหม่ ตำบลท่าขนานอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชมาชมวิวมาแลวิวสวยมากครับ อย่าลืมพบกันนะครับ
It's a wedding. We're having a wedding.